สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาสอนนะครับการ ดี ไอ วาย ทำสายแจ็คใช้เองนะครับผมอุปกรณ์ก่อนแล้วกันนะครับว่าต้องมีอะไรบ้างนะครับผมอย่างแรกก็เป็นสายนะครับ อันนี้เป็นสายสัญญาณบอกที่ร้านว่าสายสัญญาณสายแจ็คอันนี้ผมซื้อมาเจ็ดเมตรนะครับผมแล้วก็หัวแจ็คหัวแจ็คนี่เป็นหัวอะไรก็ได้นะครับ ไม่ต้องเป็นลักษณะแบบนี้ก็ได้ อันเก่าผมเป็นแบบนี้ ธรรมดาไม่มีอะไร นะครับผมหัวละประมาณ อ่าสี่สิบห้าสิบบาทประมาณนั้นนะครับผมส่วน หัวนี้เนี่ยผมไปซื้อมาที่บ้านหม้อนะครับ นี่ก็อยู่ประมาณ สี่สิบห้าสิบบาทเหมือนกันไม่แพงนะครับผมก็ คนไหนซื้อ อ่าเจออันไหนที่ชอบก็ลอง เอามาดูแล้วกันนะครับผมผมซื้อมาสองหัวก็ใช้สำหรับ อ่าปลายสายกับต้นสายนะครับผมสายก็เมตรละ สิบบาทมั้งครับจำไม่ได้เหมือนกันสายธรรมดาไม่ได้พิเศษอะไรนะครับแล้วก็ บัตกี้ก็แล้วแต่ว่าใครมีแบบไหนนะครับแล้วก็ตะกั่วนะครับผม แล้วก็สำคัญมากก็ต้องมี น้ำยา ประสานนะครับอันนี้มันจะเป็นตัวช่วยให้ อ่าเวลาเราเชื่อมแล้วเนี่ย จะทำให้ตะกั่วต่างๆเกาะที่ ตัวเหล็กได้ดีมากขึ้นนะครับผมแล้วก็มีกรรไกร กรรไกรนี่เอาไว้ปอกอันนี้นะครับแล้วก็ ถ้ากรรไกรใช้ไม่ได้ก็มีคัตเตอร์แทนนะครับผมแล้วก็มี อันนี้นะครับเป็นท่อหดเวลาโดนความร้อนแล้วมันจะหดตัวหน่อยอันนี้เลือกมาขนาดใหญ่หน่อยนะครับจะได้ใส่ลงไปในสายแบบนี้ได้นะครับผมแล้วก็มีไฟแช็กเอาไว้ลน ท่อให้มันหด ให้มันมายึดกับสายแจ็คนะครับผมก็ดูก่อนนะครับปัญหาสายแจ็คเนี่ยปกติเนี่ยที่ผมใช้ใช้เนี่ยเดี๋ยวมันก็ จะหมดอายุไปตามกาลเวลานะครับผมก็อันนี้ก็ พังไปแล้วถ้าดูสายแจ็คเนี่ยเวลามันหมดอายุการใช้งานนะครับหัวตรงนี้มันจะหลวมแล้วมันจะหมุนได้ ของผมมันหมุนได้ทั้งสองข้างเลยนะครับผมเอามาทำใหม่ให้ดูนะครับผมว่าจะเป็นไงหรือว่าเพื่อนๆจะใช้สายเก่าที่มีอยู่ก็ได้ครับก็ตัดตรงนี้ไปเลยแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาปอกสายใหม่แต่ว่าผมซื้อสายมาใหม่แล้วก็จะมาทำใหม่ให้ดูเลยแล้วกันนะครับว่าทำยังไงมันทำไม่ยากนะครับสายแจ็คที่ผมใช้ใช้มาเนี่ยก็ ไม่เคยซื้อของแพงๆใช้สักทีนึงนะครับผมก็ เคยแต่ไปเดินซื้อเนี่ยตามร้านขายเครื่องไฟฟ้าธรรมดานะครับผมอ่าแต่ก็จะมาดูกันนะครับว่า ทำยังไงนะครับผม อ่าขั้นตอนแรก ให้เราปอกสาย อันนี้ก่อนนะครับวัดลงมาประมาณเซนนึง นิดเดียวนะครับแล้วก็เอากรรไกรเนี่ยงับนิดเดียวยังไม่ถึงกับตัดนะครับแค่งับแล้วก็หมุนค่อยๆหมุนนะครับผม หมุนไปเรื่อยอย่างนี้ให้มัน เป็น ถลอกเข้าไปข้างในนิดหน่อยแล้วเดี๋ยวมันจะลอกออกมาเองนะครับอยากให้มันถึงกับขาดนะครับเราจะลอกแค่ปอก อ่าด้านนอกออกเฉยๆนะครับแล้วก็เอาคัตเตอร์ กรีด ตรงที่เราอ่าหมุนไว้นะครับแล้วก็ลากลงมาจนถึงสุดสาย แล้วมันก็จะเป็นปอกออกมาแบบนี้นะครับผม นี่ข้างในก็จะมีถักๆอยู่แบบนี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะมาทำต่อเลยแล้วกันนะครับอันนี้เราก็ดึงไอ้ตรงนี้นี่ออกมาหน่อย เดี๋ยวเราจะเอาตรงนี้เนี่ยไปเชื่อมกับ อ่าตัวหัวแจ็คนะครับผมแล้วก็ม้วน รวบให้มันเข้าหากันนะครับแล้วก็ ม้วนให้เป็น ปลายแบบนี้นะครับผม อ่าอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะใช้ อ่าบัดกรีเข้าด้วยกันนะครับก็ทำแบบนี้นะครับสำหรับ ปลายสายทั้งสองข้างนะครับผมม้วนเข้าหากันให้เรียบร้อยแบบนี้ก่อนนะครับ อ่ามันก็จะได้ออกมา แบบนี้ อ่าอย่างนี้นะครับผมก็ทำแบบนี้ทั้งปลายทั้งสองข้างเลยแล้วเดี๋ยวเราจะมาปอกอ่าตัวข้างในนี้ต่อนะครับผมก็เดี๋ยวผมขอทำทั้งสองข้างก่อนแล้วกันนะครับ โอเคได้แบบนี้ทั้งสองข้างนะครับแล้วก็จะมาปอกอ่าตัวด้านใน ตรงนี้อีกนะครับผมอ่าใช้กรรไกรหนีบนะครับต้องค่อยๆหน่อยนะครับเว้นมาประมาณสัก นิดเดียวนะครับผมนิดเดียวเราใช้แค่นิดเดียวนะครับแล้วก็เอากรรไกรค่อยๆหมุนเหมือนเดิมนะครับทีนี้ต้องระวังหน่อยเพราะว่าตรงนี้จะอ่อนมากนะครับผม ถ้าเรากดแรงเกินเนี่ยมันจะขาดออกมาได้เราก็ต้องทำตั้งแต่ต้นใหม่นะครับปอกออกมาให้หมดทั้งสองข้างเลยแล้วกันนะครับผมเนี่ยมันจะมี ทองแดงอยู่ ด้านใน อ่าเราจะใช้แค่ตัวทองแดงมันนิดเดียว นะครับผมใช้คัตเตอร์ ช่วยปอกเลยก็ได้ครับ ดันค่อยๆหั่นออกมานะครับผมเพื่อนๆคนไหนหรือว่าน้องๆคนไหนที่ยัง อายุน้อยๆอยู่จะมาทำอันนี้ก็ควรมีผู้ใหญ่ดูแลด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะปอกตรงนี้ให้เสร็จก่อนแล้วกันนะครับผม อ่ามันก็จะได้แบบนี้นะครับทั้งสองข้างนะครับผมก็ทีนี้เราจะมาจะเอาปลายทั้งสองข้างนะครับมาต่อกับ หัวแจ็คอันนี้นะครับผมเสียบเข้าไปอ่าเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำตรงนี้แล้วกันนะครับผมทำการถอดอ่าตัวหัวแจ็คตรงนี้นะครับออกมาก็จะสังเกตว่าข้างในก็จะมี พลาสติกแบบนี้เลยนะครับก็เก็บไว้ก่อน เราจะเอา ปลายหัวแจ็คเนี่ยนะครับ เสียบเข้าไปในสายก่อนนะครับผม อ่าแล้วค่อยเอา ไอ้ท่อหดเนี่ย เสียบเข้าไปตามนะครับ อ่า แบบนี้อ่าไม่ต้องกลัวว่ามันจะ ใส่กันไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราเอาไฟลนแล้วเดี๋ยวมันก็จะหดกระชับกับตัวสายเองนะครับเดี๋ยวนี้ก็เข้าไปได้เองนะครับผมแล้วก็เอาไอ้ท่อที่เขาให้มาเนี่ย ใส่เข้าไปตามนะครับ ชุบนี่แค่นี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาบัดกี้ตัว หัวแจ็คอันนี้นะครับ แล้วก็ สายอันเนี้ยเข้าด้วยกันนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาดูกันว่าเราต้องบัดกรีตรงไหนเข้าส่วนไหนนะครับผม ก่อนที่เราจะ บัดกรีทุกอย่างเข้าด้วยกันนะครับ เราต้องทำการจุ่มตรงส่วนที่เราจะบัดกรีนะครับ เข้าที่น้ำยาประสานก่อนนะครับผม เพื่อให้เวลาเราบัดกรีแล้วเนี่ย มันจะติดง่ายขึ้นนะครับ จุ่มทั้ง ตัวสายแล้วก็ อันนี้ด้วยนะครับ ปลายๆมันเข้านะครับ อย่างนี้ เออ มันจะได้ ติดกันดีขึ้น แล้วก็ ขั้นตอนแรกนะครับ ทำการ เอาตะกั่วเนี่ย ติดกับปลายสายก่อนนะครับผม เพื่อให้ง่ายกับ การติดมากขึ้น ไม่ต้องเอา ตัวตะกั่วมาไอ้นี่ทีหลังนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับผมว่าถ้าทำอย่างนี้นะครับ ขอให้ทำที่ อากาศถ่ายเทหน่อยนะครับผม อันนี้ยังไม่ร้อน ถ้าทำในห้องเนี่ย กลิ่นตะกั่วกลิ่นอะไรนะครับ มันจะอบอวนอยู่ในห้องนะครับ มันจะเป็นอันตรายกับ สุขภาพได้นะครับ ผมก็ วันนี้ก็เลยออกมาทำข้างนอกนะครับ ขอให้ที่อากาศถ่ายเทหน่อยก็ยังดีนะครับผม ทำในห้องก็จะเสียสุขภาพได้นะครับ อันนี้รอบัดกรีร้อนแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเคครับ หลังจากที่ใช้ความพยายามมาสักครู่หนึ่งนะครับผม ผมก็ต่อ อ่าทั้งสองสายนี้เข้าด้วยกันแล้วนะครับ อ่า สังเกตง่ายๆนะครับ ตรงที่ให้ปอกออกมานะครับผม สายที่รวมกันเป็น อ่า ด้านนอกนะครับ เราจะต่อเข้ากับขา ยาวๆตรงนี้นะครับผม ส่วนปลายเล็กๆของมันเนี่ย จะต่อเข้ากับขาเล็กๆที่มันโผล่ออกมา นิดนึงตรงนี้นะครับผม ทั้งสองข้างเราจะทำแบบนี้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวก็จะเอาคีมนะครับมาหนีบตรงขาตรงนี้ ให้ ติดกับ สายดีๆหน่อยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาครอบ ให้เรียบร้อยนะครับผม มันจะมีสองขาแง่งๆเล็กๆออกมาจากปลายหัวแจ็คตรงนี้นะครับ เราก็จะหนีบให้แน่นกับสายแจ็คเรานะครับ ฟึบ หนีบให้แน่นเลยนะครับผม กันมัน หลุดออกมานะครับ ทำให้เรียบร้อย ทั้งสองข้างนะครับผมก็หนีบให้มันแน่นๆเลย ได้แล้วสายแจ็คดูสาย ดีๆนะครับ อย่าให้มัน พันกันนะครับผม ทีนี้เสร็จแล้วเราก็เอาปลอก ที่เขาให้มาเนี่ยครอบไว้ ปลอกนี้ทั้งสองข้างนะครับ ระวังอย่าให้สายด้านนอกนะครับ ไปโดนสายข้างในนะครับ ไม่งั้นมันจะช็อตนะครับผม อ่าครอบไว้ทีนี้เราก็เอา ตัว ปอกอันนี้เนี่ยครอบอีกทีนึงนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไฟแช็กมาลนนะครับให้ ท่อหดอันนี้เนี่ยมัน กระชับเข้ากับสายของเรานะครับผมถ้าไม่มั่นใจว่าสายแจ็คจะติดหรือเปล่านะครับตอนขั้นตอนนี้เอาไปทดลองก่อนก็ได้นะครับผมว่าสายแจ็คของเราเนี่ยมัน มีเสียงหรือยังก็ลองเสียบกีตาร์หรือว่าเสียบเบสลอง test กับแอมป์ดูก่อนนะครับว่า มันใช้ได้หรือยังถ้ายังไม่ได้ก็เอามาแก้ใหม่ปรับใหม่ลองดูว่าขั้นตอนไหนเราผิดพลาดหรือว่าจะรื้อทำใหม่ทั้งหมดก็ได้นะครับค่อยๆดูว่า สายแต่ละสายเนี่ยเราบัดกรี สนิทหรือยังหรือว่ามันมีตรงไหนที่มันไม่เรียบร้อยหรือว่าสายมันยังบัดกรีไม่แน่นหรือว่าอะไรสักอย่างนะครับก็ ลอง test test ดูก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วเราก็จะเอาไฟแช็กนะครับผมมาลนท่อหดตัวนี้ให้มัน หดเข้าไปกระชับกับ ตัวสายแจ็คเรานะครับค่อยๆลนนะครับ เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆหดไปเองนะครับผมหมุนให้มันทั่วๆนะครับ ค่อยๆลน ทีละนิดทีละนิดครับจะสังเกตว่ามันจะค่อยๆหดลงหดลงนะครับ โอ้ยร้อนร้อนร้อน อ่ะนี่แล้วเรียบร้อยหนึ่งข้าง ยังร้อนๆอยู่ นี่นะครับมันก็ จะกระชับติดกับ สายพอดีนะครับผมก็เดี๋ยวจะทำแบบนี้นะครับทั้งสองข้างแล้วก็เอาปลายนะครับมาคุมไว้นะครับผมนี่ครับหลังจากที่เราเอาไฟลนท่อหดให้มันหดอ่ามาแนบสนิทแล้วนะครับผมก็จะมาดูตามขอบนะครับที่มันจะติดอยู่กับ เกลียวตรงนี้นะครับผมดูว่ามันล้ำเข้าไป ตรงเกลียวตรงนี้หรือเปล่าถ้ามันล้ำเข้าไปเนี่ยเวลาเรา ไข ตัว ปอกนี้เข้าไปนะครับมันจะไขไม่ได้เพราะว่ามันจะ ยางตรงนี้มันจะติดเกลียวอยู่แล้วก็แซะแซะออกมานิดนึงนะครับผมตรงไหนที่มัน ติดอยู่นะครับโอ้ยร้อน โอเค อ่า ถ้ายังไม่แน่นก็ลดอีกนิดนึง โอเคเราก็ เลื่อนปอกอันนี้นะครับ เข้าไป จะยากหน่อยเพราะว่า โอ้ปลายนี้มัน เล็กนะครับมันจะติดยาง อีกข้างหนึ่งผมทำเสร็จแล้วนะครับผมมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ นี่สวยงามทีนี้เราก็จะได้ สายแจ็คที่คงทนแข็งแรงนะครับใช้งานได้เป็นปีนะครับผมอ่าสวยด้วยนี่ถ้าใคร ก็แล้วแต่นะครับว่าใครชอบหัวแบบไหนนะครับก็ลองหาซื้ออันนี้ผมซื้อที่ บ้านหม้อนะครับบ้านหม้อมีหัวสวยๆแบบนี้ขายเยอะแยะเลยนะครับผมถ้า ใครไม่สะดวกไปบ้านหม้อก็ หาซื้อหัวธรรมดาแบบนี้มาก็ได้นะครับ หัวไม่กี่บาท ก็ลองใช้ใช้ดูแล้วกันนะครับ สายแจ็คใช้เองก็สายหนึ่งผมก็ใช้ได้หลายปีเหมือนกันนะครับผมกว่ามันจะพังก็นานเหมือนกันถ้าดูแลดีๆนะครับ แล้วก็ ฝากแนะนำเพื่อนๆนะครับผมสายแจ็คเนี่ยมันจะพังง่ายก็ต่อเมื่อเราไม่ค่อยดูแลหรือว่ามันเกิดอุบัติเหตุอะไรบางอย่างนะครับ หัวแจ็คอันเนี้ยมันจะเสียง่ายมากถ้าเกิดว่าถ้ามันหล่นลงมาแล้วมันปักลงพื้นแบบนี้นะครับผมมีสิทธิ์ที่มันจะเสียโดยทันทีเลยนะครับเพราะ ดูแลดีๆหน่อยแล้วกันนะครับ อย่าโยนลงพื้นแบบนี้ ถ้าโยนแล้วหัวมันปักพื้นแบบนี้นะครับผมก็ เสียทันทีนะครับ ดูแลดีๆหน่อยนะครับ ส่วนสายสายนี่ค่อนข้างใช้ได้นานเลยทีเดียวนะครับผมก็ถ้าหัวเสียเราก็ตัดสายตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็ต่อหัวใหม่อะไรได้จนกว่า สายมันจะไม่ไหวแล้ว สายมันสั้นเกินหรือว่าอะไรก็ เปลี่ยนสายใหม่ หรือว่าอยากเปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรครับ นี่ผมก็ซื้อเป็นสีใสๆสีขาวมานะครับผม อ่านี่ก็เป็นสอน D I Y สายแจ็คเล่นๆนะครับ เผื่อเพื่อนๆคนไหนงบน้อย ผมก็งบน้อยเหมือนกัน ก็ลองทำใช้เองดูครับ แล้วก็แนะนำเพื่อนๆที่ อายุยังน้อยๆอยู่นะครับ ผมก็ควรมีผู้ปกครองช่วยดูแลด้วยนะครับ เพราะว่า ทำเกี่ยวกับเรื่องไฟฟ้าเรื่องบัดกรีมันจะเกิดอันตรายได้ง่ายนะครับ โดนเข้าไปแล้วมันพองนะครับผม ก็ ลองทำเล่นดูแล้วกันนะครับ มันไม่ใช่เรื่องยากอะไร แล้วก็ ฝากเพื่อนๆนะครับผมกด ติดตามทาง Channel YouTube นะครับ แล้วก็จะคอมเมนต์จะกดไลค์หรือว่าแชร์ความรู้ให้เพื่อนๆคนอื่นต่อไปก็ได้นะครับผมก็ถ้าใครชอบใครอะไรก็ กดไลค์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับผมฝากไว้นะครับสำหรับใครที่ กำลังสนใจในเรื่องการทำสายแจ็คใช้เองอยู่ก็ นี่ก็เป็นอีก วิธีหนึ่งแล้วกันนะครับผมให้เพื่อนๆลองเอาไปทำเล่นดูแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณครับ